สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ นักเรียนคุณครูผู้ปกครองและทุกๆท่านที่ให้ความสนใจและก็ขอขอบคุณก่อนนะครับ ที่ให้ความสนใจในวิดีโอชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดการทำแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ในหัวข้อของ 8.4 เรื่องการนำไปใช้ในหน้าที่ 11 12 ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ของ ประถม1นะครับเชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในแบบฝึกหัด 8.4 นี้นะครับ ผลการแข่งขันวิ่งเปรี้ยว เขียวชนะแดง ฟ้าชนะเหลือง ฟ้าชนะแดง เขียวชนะเหลือง แดงชนะเหลือง เขียวชนะฟ้า โอเค เขียวชนะกี่ครั้ง เขียวชนะ อันนี้ก็คือ1ครั้ง เขียวชนะ2ครั้ง เขียวชนะ3ครั้งนะครับ ฟ้าชนะเท่าไหร่ ฟ้า1 2 2ครั้งนะครับ ฟ้าได้อันดับที่เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราดูแดงชนะ1ครั้ง1ครั้งเท่านั้น เหลืองชนะ เหลืองชนะ เหลืองไม่มีชนะเลยนะครับเหลือง ฟ้าได้อันดับที่เท่าไหร่ คือ เขียวเนี่ยเป็นอันดับที่1เขียวนี่เป็นอันดับที่1นะครับ ฟ้าได้รองลงมาก็ต้องเป็นอันดับ2แดงก็อันดับ3เหลืองก็อันดับ4นะครับ โอเคครูหัน เขียนไว้อย่างนี้ก่อน ฟ้าก็ได้เป็นอันดับที่2เขียวก็ได้3ชนะ3ครั้งเลย ก็คืออันดับที่1เลยนะครับ ส่วนแดงชนะ1ครั้ง ก็ต้องเป็นอันดับที่ครูเขียนไว้นี่นะครับ อันดับที่3อันนี้ได้อันดับที่2เพราะชนะ2ครั้ง ได้อันดับที่1เพราะชนะ3ครั้ง อันนี้สีแดงได้อันดับที่3เพราะชนะแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ ผลการแข่งขันกีฬา มี สีแดงเหรียญทอง4เหรียญ สีเขียวเหรียญ ทอง5เหรียญ อันนี้สีเหลือง6เหรียญ อันนี้สีฟ้า4เหรียญ เหรียญเงินมี6เหรียญเงินมี4เหรียญเงินมี3เหรียญเงินมี6อันนี้มีเหรียญทองแดงมี6อันนี้ก็มี6อันนี้มี3อันนี้มี3โอเค เราก็อ่านรูปไว้ก่อนตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำสีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่ คืออันดับที่1ก็คือ คนที่ได้เหรียญทองมากที่สุดนะครับก็คือสีเหลือง อันได้6อันอันที่ สีเขียวก็อันดับ2สีฟ้า กับสีแดงได้ เหรียญทองเท่ากัน ก็ต้องมาดูเหรียญนี้เหรียญนี้ก็เท่ากันแต่ว่า เหรียญทองแดงสีแดงได้มากกว่าเพราะฉะนั้นรวมแล้วสีแดงก็ต้องเป็นอันดับ3ส่วนฟ้าก็เป็นที่โหลนะครับ เพราะฉะนั้นสีแดงก็ได้อันดับ3สีเขียวได้อันดับ2นะครับ สีเหลืองได้อันดับ1เลยนะครับ ส่วนสีฟ้าก็เป็นที่โหลอันดับ4นะครับ